สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องอดามาตามพ่อเนียงพี่น้อง พ่อเนียงเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันว่าบ้านเขาญาติเพิ่นเป็นงานพี่น้อง เป็นงานเพิ่นมั่นใจว่าเลขข้างล่างพี่น้องเพิ่นบอก50ตรงๆพี่น้อง เฮาก็ไปตามต่องวดพี่น้องแม่นปานจับวางเพียงพี่น้องเลขหางเดียวโตเดียวแข็นแข็นพี่น้องบอกข้างล่าง50ข้างล่างก็ออก50ข้างล่างตรงๆพี่น้องเฮาไปตามต่องวดว่าพ่อเนียงเพิ่นได้เลขบ่นอพี่น้องไปเลยค่ะ
ไปบ่ได้หรอก
ครับเลยลูก
ฟ้าถือฟ้าก็เว้าอยู่มันกันบ่ซื้อคนไป
นะคะ พ่อเมียนเพิ่นบ่สบายจำได้บ่นนทิยามาตาม
แล้วเลขสองตัวนึงไหม เออ
ความฝัน เพิ่นบ่สบายเพิ่นท้องเสีย2มื้อ3มื้อนะคะนนทิยาก็เลยมาเยี่ยมคุณตาเหมียนก็เลยบอกว่าพ่อใหญ่ฝันอยู่
อ่า
ดิเอากล่องมานำบ่มาเอาไปแบ่งปัน FC แน่เพิ่นฝันนะคะ
เออ
ฝันเกี่ยวบ้านแม่โยมฝันว่าคนไปเต้นกินเลี้ยงกันอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ
เออ
บ้านเลขที่50ออก50เต็มๆนะคะนนทิยาว่าบ่แม่นลางแต่พ่อใหญ่เต้นอยู่ใต้ถุนบ้าน
เออ
<laughs> มาอีหลี
ผู้มาทายก็ว่าล่าง
ก็ว่าลางเนาะเต้นอยู่ใต้ถุนบ้าน50ลางว่าพ่อใหญ่ว่าซั่นมาเต็มๆ50ตรงๆบ่ได้กลับแม่นปานจับวาง
เออ บ่ว่าให้กลับใช่ไหมบอกไหม
สังเกตพ่อเมียนนี่ถ้าเพิ่นฝันยามใดค่ะเพิ่นบ่สบายเพิ่นสิฝันแม่นพี่น้องถ้าเพิ่นร่างกาย ปกติเพิ่นสิธรรมดาฝันเฉียดไปเฉียดมาแต่ว่าถ้าร่างกายบ่สบายนี่สิแม่นเป๊ะปานจับวาง
จุดซีซีคือกัน
FC โชคดีนำบ่เนาะพ่อใหญ่ได้ซื้อบ่
ยังว่าบ่ได้เสียแต่เสียดายยังว่าอยู่ค่ายากไปบ่ได้นะ
อ๋อไปบ่ได้
ยายกาก็บ่ขายตามพอเจริญ
ร้านไอ้ลูกร้านก็บ่ซื้อให้จักคนติ
บัวเป็นผู้ซื้อแล้วกลุ่มนั้นก็บ่ซื้อบัวคักๆว่า
อืม
หากบ่หาสิบ่ได้
พ่อใหญ่ดีขึ้นไปนี่
ก็บ่ปานใดล่ะเขาก็เอาลูกจากบ้านซุมื้อล่ะ
บ่ปานใด อืม
มาคันกินของเขาต้มขึ้น
อายุใกล้ฮอด80แล้วเนาะ
มันกลายอัน79มาได้3เดือนละฮอดเดือน12เขาจะให้ใหม่แล้วทุกปีเกิดเดือน12อีกปีนึงอีกขวบเก้ายังสิได้7
อื ม จ้า
8 7
จ้า
ปี 12
นะคะ ผู้ใดอยากซอยค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟคุณพ่อเหมียนนะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ add ไลน์ตามเบอร์เดี๋ยวจะเขียนให้
เออ เอออารุ่นก็บอกคือเก่าน่ะ
<laughs> นึกว่าศูนย์สิบ่บอกลูกหลาน ศูนย์ว่าเขาบ่ซื้อให้
ลูกหลาน ยังว่าเกินมันซื้อบ่น้อ มาคักมันต้องโดน
098 197 1934 นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์จะเป็นนนทิยาศรีรอดนะคะ
อืม
หานนทิยาพารวยนี่ไลน์ปลอมเพจปลอมเด้อพี่น้องนนทิยาศรีรอด นะคะ
เลขบ่ได้กลับเลขสองตัว
ถ้าผู้ใดอยากทำบุญกับพ่อเหมียน add ไลน์มานะคะ 0981971934นะคะ
เออ
เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ไลน์ จะเป็นชื่อนนทิยาศรีรอดนะคะไลน์นะคะ จะมีรูปนนทิยากับน้องนุ่นนะคะ ผมสั้นนะคะ ตอนนั้นนะคะผู้ใดอยากรวย อยากช่วยน้ำค่าน้ำค่าไฟพ่อเหมียนจะได้มีกำลังใจฟันให้ลูกให้หลานนะคะ เพิ่นบ่สบายเพิ่นก็จมอยู่นี่ละว่าลูกหลานบ่ซื้อน้ำนะคะ
อืม
บอกเลย
ฟันแม่นอีหลีนะคะหางเดียวโคโลนะคะ
จ้า
เออ
add ไลน์ตามเบอร์ 0981971934 นะคะไลน์จะเป็นนนทิยาศรีรอดนะคะ จะมีรูปนนทิยากับน้องนุ่นผมสั้นนะคะ ตอนนั้นนะคะ3 ปีที่ผ่านมาตอนนั้นผมสั้นนะคะ ปาดเอามาฝันตะตองวดพ่อใหญ่เสียงกับบ่ฝันดีเลยบ่พ่อใหญ่
อันได้มาแล้วบ่ฝันแนวอื่นเลยนะมันอยู่
อยู่คักเลยแมันบ่
เออบ่ฝันแนวอื่นอีกตัวอื่นก็บ่ฝัน
หนูว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายหนูก็ลืม
เนาะบ่ได้มาอีกหามึง
คนก็สิซื้อบ่ FC สิลืมบ่
บ่ฝันอย่างไรอยู่มันอยู่เลยเรียกว่าจ้ะ
ลูกเคยก็บ่ได้ซื้อเลยบ่พ่อใหญ่
อยู่จริงๆบ่เว้าสู่ฟังเดี๋ยวคนนั้นมันเว้าโดนเขาก่อนลืมไปไผก็ได้ปุ่มฟังไปเรียนจากวัดไปยมพุ่น
แต่หนูปล่อยคลิปแต่ตอนงวดพุ่นเนาะ
เจ้าของเฮียนเขาก็ได้ เขาไปเต้นคืออันหาเวทีแม้แต่ล่างเฮิบๆอยู่ไหม
กินเลี้ยงกันเนาะพ่อใหญ่
คักว่าแนวนั้นบ่ซั่น
หนูถามว่าพ่อใหญ่เขาเจ้ากินเลี้ยงหยังบ่รู้เต็มเต็นใต้ถุนบ้านอยู่พุ่นน่ะ
เออ
ไปเอากล้องมาเอากล้องมาตั้งกล้องสัมภาษณ์ปล่อยให้ FC เลขหางเดียวว่าซั่นห่ามันออก
เออ
ฝันจังซี่มันออกเด้ว่าซั่นเนาะแปลกเนาะก็เสียดายเนาะ
แม่นแต่เสียดายเด็กหางเดียวพี่น้อง
บ่มีบ่ได้กินเหล้ากินหยังกันนี่ว่าเต้นซื่อๆนี่
เต้น
เต้นเตียบบึ้มๆ
บัดนี้เจ้าของเรือนได้เว้าเพิ่นฟังบ่
เว้าอยู่เขาก็ว่าอยู่เรียกยัน50อยู่ ผู้ใดก็ได้
อืม
บัดนี้เจ้าของเรือนจังบ่เป็นคนมักเลขบัดนี้
เขา เขายอมกับโอ้ยเล็ดน้ำมักเรียกห้องตายอยู่นั่นก็ได้
บ่ได้ซื้อจักบาทเลยบ่ประเด็น
บ่ได้บ่ถือบ่ซื้อแล้วตัวนี้
แม่
ผู้ใดก็ห้อง
บัดนี้งวดนี้จังสิพากันมาคุ้มพ่อใหญ่ฝันบัดนี้
เออ
<laughs> พ่อใหญ่บอกแล้วสู้มาคุ้มกูฝันยามบอกบ่ซื้อ
ว่า ว่าน่ะ
บ่ดีขึ้นได้บ่พ่อใหญ่แต่คัดกินยาไปหาหมอมา
บ่ซ้ำเก่าอยู่
เป็นมีเมียย้อนบ่เพิ่นเข้าน้ำเกลือให้บ่
เขาไปอันหาหมอเขาก็ ฉีดยาเลือด
เจาะเลือดแม่นบ่
ดูดเอาเลือดไปตรวจก็ว่าบ่มีความดันเบาหวานแล้วก็บ่มีอัน โรคเก่าจังซี่นะ
มันสิบ่แม่นโรคชราบ่ใกล้สิ 80แล้ว
เออเขา
เอ
เนาะ
สิว่าโรคยาแล้วเขาจะส่งมาเลยไหม
อสิโรคชรานะ
ก็เลยให้อยู่เรือนบ่ให้ไปไส
เลยอยู่เฮียนบ่ไปไสไปสองเที่ยเขาก็บ่ว่าไหม ที่มันศาลาล่ะ
ให้ยาบำรุงมากินบ่
ได้มาอยู่มันปวดกินนี่กินกับไข้
แม่
อืม
นั่นล่ะแล้วย่างบ่ได้
อ๋อมันเลยมันบวมมาจ้ะมันบวม
สิไปซื้อเลขก็ย่างบ่ได้
ซื้อย่างบ่ได้
<laughs> สิโทรศัพท์ก็โทรศัพท์บ่มี
ยายกาก็บ่เข้า เออยายกาก็
เพิ่นเหลือใจเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อเลข
เด็กน้อยก็ไปตัดไว้แต่เช้า
เพิ่นว่าบ่มีคนไปซื้อเลขให้เพิ่น
โอ้ยว่าซั่นดอก จะนายครับ ของอีใส่มานอนเป็นหมู่ดอกมันมานอนอยู่กับหลวงพ่ออยู่
งวดนี้คันฝัน สิให้อยู่มันบ่สิบอก FC คือเก่ามันบ่
บอกคือเก่าล่ะ
<laughs> หนูสิให้ค่ายาอยู่เดี๋ยวหนูสัมภาษณ์แล้วก่อน พ่อใหญ่ว่าให้คือเก่านะคะ ก็เสียดายเนาะพ่อใหญ่เนาะเลขหางเดียวหายากเด้เนาะแบงเนาะ
น้องว่าเสียดายครับ
แม่นเลขหางเดียวข้างล่างพร้อมบอกเพิ่นบอกล่างพร้อมพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยมี
เด่นว่าลางสมัยผู้ว่าอะไร
อืม
เด่นอยู่ลางนะ
เอาใหม่
เนี่ยคือฝันนั้นหมู่เขาว่าเรียกแต่กี่ว่าเป็นเลขลางอีหลี53ยังก็
เฮียนนี่เพิ่นเคยฝันเด้อ
43ยังก็
อืม
23บ้านหลังนี้
23 นะ
เพิ่นเคยฝันเกี่ยวหลังนี้ก็ออกคือกัน23
เขาคืออยากคนฟันแม่นเพิ่นวะ
ออกลาง ไปซื้อบนมันออกลางนะ
พ่อ
โอ้ไปวันฟัง
ใหญ่เราสิเป็นคนฝันแม่นถ้าฝันเกี่ยวบ้านหลังใดนี่แม่นโลด แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยฝันโดนๆเพิ่นจังฝันเพิ่นบ่ได้ฝันพร่ำเพรื่อ
จอบเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ภาคหลังบ่ฝันนี่ไปขอปู่ขาวเนาะพ่อใหญ่เนาะขอจับปิงปอง
มันไปบ่ได้แล้วบ่ได้ไป
ไปบ่ได้เลยฝันเอาเองบัดนี้
อืม
เลยฝันเอาบัด
ตานายบ่เพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อเหมียนนะคะติดต่อมาเด้อค่ะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะอยากซอยค่ายาพ่อใหญ่นะคะเพิ่นบ่ค่อยสบายนะคะถ้าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยสบายนี่เพิ่นสิฝันแม่นอีหลีเด้อพี่น้องถ้าเพิ่นไปได้มาได้เพิ่นฝันนี่สิเฉียดแต้มหนึ่งถ้าบ่สบายยามใดนี่แม่นปานจับวาง
เอาโลดมันบ่จ้ะ
บ่เป็นตาเซาง่ายบ่พ่อใหญ่
บ่
<laughs> บ่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายบ่เป็นตาเซาง่ายให้ลูกหลานได้จัก3งวดก่อนเด้อจังเซา
อาก้อนก็คือแต่ซี่บนรางใช่ไหม
นนทิยาเว้าเล่นเด้อพี่น้อง
จ้ะ
FC บ่แม่นว่าบ่อยากให้พ่อใหญ่เพิ่นหายนะคะอยากให้เพิ่นหายอยู่เว้าหยอกเพิ่น
กินข้าวเสียไว้ดอกแต่ว่ามัน
ไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
ไปบ่ได้ขาอ่อนแขนอ่อน
เจ็บขา
อืม
ขาอ่อน
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเขาเอิ้น เข่าเสื่อมเด้เนาะแป้งเนาะ
จ้ะ
เข่าเสื่อม
โรคชราแหละเพราะว่าเฮาก็
โรคชราเข่าเสื่อม
อายุหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
นี่มันปวดน้ำมันเลย
มันก็
ว่าโรคเก่าเขา
เดี๋ยวนี้บ่ไข้แน่ติบ่หนาวอากาศบ่หนาว
ว่าบ่แม่น หนาวอยู่ตัวยังขึ้นซ้อน3-4 คืนพุ่นล่ะ
อืม
ไม่ บ่ร้อนเลยติเดี๋ยวนี้
ว่า
คือว่าน่ะเนาะพ่อใหญ่บ่สบายก็เลยหนาวแต่ว่าคนธรรมดานี่ร้อนแล้วเด้อเดี๋ยวนี้อากาศร้อนแล้ว
คนว่าแก้เสียนอนบ่ได้แก้แล้วเนี่ย เปิดพัดลมพนักคนไม่เปิดบ่น้ำเย็นก็อาบบ่ได้
งวดสิมานี่ฝันไปบ้านเลขที่ที่มันมี3โตเด้อพ่อใหญ่
แต่เอาจากคัก
ยังว่า
จังๆเด้
ฝันไปเฮียนหลังใดที่เป็นเลขทะเบียน3โตเด้อเลขบ้าน3โตเด้อสิเอาจังๆ งวดว่าหัน2โต050แม่นปานจับวาง จังบ่ค่อยติดตามนนทิยาเว้าหยอกเพิ่นที่เว้าหยอกได้นี่เพราะว่า คุณพ่อเหมียนเพิ่นเป็นน้องเขยนะคะเป็นน้องเขยของแม่นนทิยานะคะเพิ่นเป็นน้าเขยนะคะเป็นน้าเขยของนนทิยาก็เลยสนิทกันกับเพิ่นก็เลยกล้าเว้าแต่เป็นคนอื่นนนทิยาก็บ่ได้กล้าเว้าหยอกเพิ่นแม่น้องณดาก็บ่สนิท ได้แต่นั่งยิ้มอ้าวจะมาติดตามนำกันเด้อค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นยืนยันแล้วว่าสิฝันให้คือเก่าแม่นบ่
หาลุงพุ่นเนาะ อยู่ดีมีแฮงฝันนี่ดอก
เอา ฟังเลยพี่น้อง
<laughs> เศร้าหายได้หาย
สมอง
อืม
สมองคันมันสมองดีก็ฝันไปเรื่อยอยู่ดอก
อืม จ้า
อยู่ดีมีแฮงฝันอยู่ดอก พ่อใหญ่เราบ่สบาย
ปันเอาสามตรงตรงเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ฝันเกี่ยวบ้านหลังใดที่มี 3ตัว
ลูกหลานจะได้มาขอ พึ่งบารมีนำเด้
มาขอแนวทางนะ
อืมขอแนวทาง
หางเดียวหายากเด้เนาะแป้งเนาะ
ขอโชคขอลาภนำแม่นจะหางเดียวหายาก
หายาก
โอ้ยตัวที่สี่ห้าก้อนก็ครับนั่นก็ได้สองตัวน่ะที่สี่บนลัง
อืม
ซี่ๆผมบ่ได้กลับใส่หรอกเพิ่นก็หางเดียว
อืมเนาะสีสีสิกลับยังบนหลางซื้อไหมจ๊ะ